สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวที่แล้วก็เป็นการเล่น Augmented หรือว่า Sharp ไฟว์ นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นสิ่งที่ตรงข้ามกันบ้างนะครับ ก็คือ Flat ไฟว์ นะครับ โอเค คอร์ดที่เราได้ยินในเพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับ Borsalino ของ Tommy นะครับ Tommy กับ Chet Atkins เราจะเห็นคอร์ดเนี้ยครับ sound ที่ได้ยินมันอาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะครับ แต่ว่าก็เก๋ดีเหมือนกัน เป็น sound ของการเล่นคอร์ด A major seven flat five นะครับ จริงๆ แล้วคอร์ด A จับนี้ครับ A C sharp E แล้วก็ตัวที่ ห้า นี่ถูกลดออกไปครับ ถูกลดลงไปครึ่งเสียง ก็เลยกลายเป็น A flat ไฟว์ ทีนี้มีตัว G sharp เข้ามาด้วยนะครับ ก็เลยกลายเป็น A major seven flat five ซึ่งก็เป็นตัวที่ เจ็ด นะครับ ตัว G sharp อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆวิเคราะห์กันดูนะครับ ว่าเอ๊ะมีวิธีการคิดยังไงถึงใช้คอร์ดนี้นะครับ จริงๆแล้วสเกลที่น่าจะเหมาะกับคอร์ดคอร์ดนี้ก็จะเป็นโหมดที่เรียกว่า Lydian mode นะครับ ก็คือมีโน้ตตัว A B C แล้วไป D sharp นะครับ หรือว่า E flat นั่นเองเห็นไหมครับ ตัวนี้แหละครับที่เป็นการบ่งบอกว่าเป็นตัว flat ไฟว์ หรือว่า Lydian นะครับ ปกติ major จะเป็นตัวนี้นะครับ แต่นี้ไป E เลย แต่ทีนี้เป็นตัว E flat หรือว่า D sharp ครับ มาแทน A B C sharp D sharp E F sharp G sharp A นะครับ แล้วก็ตาม octave เลยนะครับ ครับ sound ที่ได้ก็จะเป็นนะครับ sound จะฟังดูชอบกลชอบกลนะครับ แต่ว่าเพราะไปอีกแบบนะครับ ลองฝึกเล่นฝึกฟังดูนะครับ ฝึกเล่นบนคอร์ด A นะครับ แล้วก็พยายามจับ Major seven ด้วยนะครับ จะได้กว้างๆขึ้นนะครับ ทีนี้พัฒนาไปอีกครับ พัฒนาลองฝึกเล่นที่เป็น Dominant seven flat five ดูนะครับ Dominant seven flat five ปกติแล้ว A Major seven flat five เป็นนี้ใช่ไหมครับ ตัว Major seven คือตัวนี้ ทีนี้ถ้าเป็น Dominant seven ก็จะถูกลดลงไปอีกครึ่งเสียงนะครับ ตัวที่ เจ็ด ก็จะเป็นตัว G natural ก็จะเป็นฟอร์มนี้ครับ ทีนี้เราอาจจะเอาตัว G ขึ้นมาไว้ข้างบนสาย สี่ ก็ได้นะครับ ก็กลายเป็น นี่ครับ ก็จะถูกเรียกว่าเป็นคอร์ด เอ เซเว่น flat ไฟว์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นคอร์ดที่เป็นสามารถเป็นคอร์ดส่งเข้าหาคอร์ดที่หนึ่งได้เหมือนกัน อันนี้ เอ เซเว่น ใช่ไหมครับ flat ไฟว์ ไปหาคอร์ดที่หนึ่งก็ถือว่าเป็นคอร์ด D major ได้เหมือนกัน เห็นไหมครับ ส่วนที่เป็น เอ เซเว่น flat ไฟว์ สเกลที่เหมาะก็น่าจะเป็น ตัวนี้เราเรียกว่า Lydian Dominant นะครับ Lydian Dominant A B C sharp D sharp E F sharp แทนที่จะเป็น G sharp ก็ลดมาเป็น G ครับ เห็นไหมครับ ก็เลยถูกเรียกว่า A Lydian Dominant นะครับ นี่ครับสองคอร์ดนี้ยังไงลองเอาไปฝึกเล่นสเกลดูนะครับ ทั้ง Lydian แล้วก็ Lydian Dominant แล้วก็ลองเอาไปฝึกจับคอร์ดดูด้วยนะครับ มีความสำคัญมากของการ เล่นคอร์ดที่มันเป็นลักษณะของคอร์ด tension นะครับยังไงลองฝึกดูนะครับ สวัสดีครับ